ยิ้มนะ
วันนี้ก็พบกับพี่ต้องตา น้องต้องใจอีกแล้วครับผม อ่ะ คนไหนพี่ต้องตา คนไหนน้องต้องใจ พระรองให้พ่อฟังนะ นี่ <laughs> นี่ ไข่สองใบครับ ไข่สองใบ <laughs> ไข่ไข่แฝดสองใบ นี่ นี่ พ่อแฝด นี่ แม่แฝด แม่แฝดอยู่นี่
หัวยุง
<laughs> แม่แฝดอยู่นี่ แฝดสามคนเลย ป๊าดที่เถอะ
ขอจัง
<laughs> นี่แม่แฝด <laughs> แม่แฝดว่า ฝากช่อง YouTube เคนชิโร่ขวัญด้วยครับ
อืม พี่ต้องตาค่ะ
<laughs> เออ นี่พี่ต้องตาไหนพี่ต้องตา มาดูพี่ต้องตา
ต้องพ่อให้ด้วยนะคะ
นี่พี่ต้องตา
ฝากช่องพ่อให้หนูด้วยนะคะ
ไว้นอนสบาย เออ นี่น้องตั้งใจ
ไลค์ให้หนูด้วยนะคะ
อ้ายมัน
กดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ
หน้าตาเหมือนกันเลย หลับสบายมากเลย
ไม่นะ
<laughs> ไข่ซองใบหลับสบายมาก การคลิปต่อไปครับ ขอบคุณขอบคุณครับผม